สวัสดีค่ะแพนเค้กค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมแพนจะมาแนะนำนะคะ howto นะคะเป็นลุคง่ายๆที่สามารถแต่งกันได้นะคะ แบบทุกวันแล้วก็ทุกโอกาสเลยทีเดียวค่ะ เป็นสไตล์แบบที่แพนชอบนะคะ คือสวยๆใสๆแล้วก็บางเบานั่นเองค่ะ ด้วยเครื่องสำอางพื้นฐานเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นนะคะ ซึ่งสามารถแต่งได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ เราจะมาเริ่มสเต็ปแรกด้วยกันนะคะ นี่เลย Whitening Rose Baby Green Base นะคะมี SPF 30 ด้วย อันนี้ก็คือเป็นเนื้อครีมนะคะ สีเขียว ตัว base เนี่ยแหละค่ะจะช่วยปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนและก็สม่ำเสมอค่ะ เราสามารถแต้มเฉพาะจุดได้นะคะ เพื่อเป็นการไฮไลท์ให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ง่ายมาก สเต็ปต่อไปนะคะ หลังจากที่เราลง base เรียบร้อยแล้วหน้าดูใสขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อด้วยที่นี่เลยค่ะ Whitening Rose BB Cream นะคะ SPF 30 ค่ะ จริงๆอันนี้เนี่ยมันจะมี 2 เบอร์นะคะ มีเบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะสำหรับคนที่ผิวแบบอมเหลืองหน่อยๆนะคะ อยากให้ทาแล้วเนี่ยผิวดูอมชมพู ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ สามารถใช้มือเกลี่ยก็ได้นะคะ หรือว่าใครถนัดใช้แปรงก็สามารถใช้แปรงได้ด้วยเหมือนกัน แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนค่ะ ง่ายๆเลยแค่นี้เองนะคะ เราผ่านสเต็ปที่ 2 ไปแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาที่ Mille Whitening Rose Powder Pack ค่ะอันนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ มี 2 เบอร์ค่ะ มีเบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 ค่ะนี่สีจะค่อนข้างเหมาะกับสาวเอเชียมากๆนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ค่อนข้างบางมากๆนะคะ ตัวนี้แหละค่ะจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสนะคะ เรียบเนียนแล้วก็ปกปิดได้มากเลยทีเดียวค่ะ และสเต็ปต่อไปของเรานะคะก็ต้องคิ้วเลยค่ะ mille ของเราก็ไม่พลาดนะคะ นี่เลย Celeb 3D Eyebrow Waterproof ค่ะ เรามี 2 สีนะคะ มีทั้ง Light Brown แล้วก็ Dark Brown ค่ะ วันนี้จะลองใช้สี Light Brown ดูนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยเขามักจะทาสีคิ้วให้อ่อนกว่าสีผมของเราสักนิดนึงนะคะ ก็จะได้ดูแบบกลมกลืนไปพร้อมๆกัน แต่จริงๆแล้วก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ เราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งค่ะในการแปรงเพื่อให้มันสม่ำเสมอกันนะคะ มาถึงลำดับต่อไปนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เป็นช่วงของ liner นะคะ ทุกคนต้องอยากให้ตาดูคมดูชัดมากขึ้นนะคะ Max Black Gel Liner Waterproof ค่ะ ตัวนี้เนี่ยกันน้ำด้วยดีมากๆ แล้วก็ดำมากๆเลยทีเดียว สามารถเขียนได้ทั้งชิดขอบขนตาข้างบน แล้วก็ inner ข้างในค่ะ แอบไปติดขนตามาแล้วเรียบร้อยค่ะกรีด liner ติดขนตานะคะโอ้โหฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยทีเดียวเราจะมาเพิ่มให้ตาดูฟรุ้งฟริ้งมากขึ้นนะคะด้วย Superstar Glittering Gel Liner Waterproof ทุกอย่างกันน้ำหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยสวยได้ตลอดแน่นอนนะคะ นี่มี glitter เล็กๆนะคะเพื่อให้ดูมีมิติมากเพิ่มขึ้น แพนมีวิธีปัดแก้มง่ายๆค่ะซึ่งแบบว่า แบบดูเด็กๆนะคะแก้มจะดูใสๆแค่ยิ้มขึ้นมาค่ะโหนกแก้มจะขึ้นแล้วเราก็สามารถปัดแก้มได้ตามตรงนี้เลยนี่ บริเวณหน้าแก้มตรงนี้แหละค่ะมันก็จะแบบทำให้สีดูชัดขึ้นแล้วก็ดูใสๆดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ สุดท้ายค่ะเราก็จะมาลงสีปากกันนะคะ ให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น เป็นอมชมพูแดงๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลุควันนี้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับ Mille Signature Look ค่ะก็ดูสวยใสเป็นธรรมชาติแล้วก็ได้ทุกๆโอกาสจริงๆนะคะเป็นวันสบายๆก็ได้หรือว่าจะดูดีแบบในสไตล์ของคุณก็ได้ลุคนี้แพนชอบมากๆเลยลองแต่งดูนะคะทุกอย่างง่ายมากค่ะ